คลิปนี้มาสอน มาบอก พอถึงหน้างานถึงบ้านลูกค้าต้องทำอย่างไร มาถึงบ้านลูกค้าก็ยกเรียงแบบนี้นะ เรียงเป็นแถวเป็นแนวนะ แถวเป็นแนว อันนี้ ให้ดูนะนี่ปิ๊บเสียนะ ปิ๊บเสียมีอยู่คลิปหนึ่งที่สอนไปแล้วว่าราคาเท่าไหร่ แต่ปิ๊บเสียแบบนี้ถ้าที่ บ้านลูกค้ามีปิ๊บเยอะก็เอาปิ๊บใหม่ๆมาเตรียมถ่ายเพราะปิ๊บใหม่จะได้ราคา ดีกว่าที่เราไปขาย พอถึงบ้านลูกค้าพอเรียงแบบนี้แล้วเราก็วัดน้ำ ที่สอนไปคลิปก่อนๆนะวัดน้ำเห็นไหมนี่วัดน้ำ เร็วหน่อยนะอ่ะ ดูที่หัวแม่มือนะนี่เห็นไหมกดลงไปนะยกขึ้นมา อ่ะไม่มีน้ำเลย ลูกค้าไม่มีน้ำเลยเจ้านี้ วัดน้ำเสร็จแล้วต่อไป ที่สอนจำได้ใช่ไหมทำปาก กดลงไปหมุน ทำปากกดลงไปหมุน ไม่เข้าใจดูคลิปย้อนหลังนะการทำปาก อ้าวเสร็จแล้ว ไปดู อันไหนน้อยๆก็มาเติมให้มันเต็มอ่ะอันเนี้ยเติมอย่างนี้นะ เราจะได้เห็น อันน้อยๆนะเห็นไหม ปริมาณเท่าไหนที่เต็มถึงขอบเลยนะ เข้าใจคำว่าเต็มใช่ไหม เต็มคือไม่ล้นนะถ้าล้นคือออกมาข้างนอก นะ เต็มคือเต็มนี่เต็มนี่ ใช้ฝาปิดนะกรณีเราเติมเต็มแบบเนี้ย คลิปก่อนที่บอกไว้ถ้าเป็น ถ้าเป็น ถ้าเป็นกระดาษไม่สามารถอุดอุดได้นะถ้าเติมเต็มเกินไป นี่เต็มนะเติมเต็ม ขั้นตอนต่อไป เต็มแล้วใช่ไหมนี่เราก็ปิดฝา นะ ปิดฝา อันนี้ได้แล้วเห็นไหมเนี่ยเต็มนะปี๊บหนึ่งปี๊บหนึ่งเต็ม อันนี้ยังไม่เต็ม ไม่เต็มก็เติมให้มันเต็ม นี่เต็มแล้ว เต็ม อ่ะทีนี้มาดูตัวนี้
มือ มือพี่ก็บัง
ที่ฝามันเสีย ฝามันเสียก็ใช้กลวยนะตามที่บอกไปคลิปก่อน นี่ปี๊บเขาใหม่ ปี๊บใหม่มีค่ามากกว่านะได้กำไรขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็ปี๊บนี่ ปี๊บปากเสียมาเท ช่วงจังหวะรอก็จะเล่าให้ฟังถังเหลืองกับปี๊บเนี่ยปริมาณความจุเท่ากันนะ แต่ถังเหลืองไม่มีค่าปี๊บมีค่านะ บางทีดูทำเลด้วยนะเทคนิคอะทำเล ถ้าเราไปตั้งต่ำอะมันก็จะต่ำถ้าเราตั้งสูงก็จะสูง ดูทำเลนะถ้าอยากได้เยอะๆดูทำเลนะทำเลมัน ใช้เทคนิค ได้เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึง ดูทำเลมันด้วย ใช้ฝาเราจะได้เพิ่มขึ้นหน่อยนึง
เพราะฝา
อ่ะแล้วก็ปิด
มันไม่รั่วไม่ไหล
อันนี้ปากเสีย ปากเสียเราก็ถ่าย เริ่ม คลิปนี้ไว้แค่นี้นะเข้าใจกันแล้วเนาะ โอเค